สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะ วิธีการเปลี่ยนเบาะของ Forza นะ จะเป็น Forza สามร้อย หรือว่า สามร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะมีวิธีการเปลี่ยนที่คล้ายกันนะครับผมนะครับรถคันนี้เนื่องจากว่าผมซื้อมาหลายปีแล้วแล้วยังไม่ได้ไปทำอะไรมานะพอดีจะมาใช้นะครับ แล้วทีเนี้ยก็เลยว่าเบาะเดิมเนี่ยปาดมาแล้วนะ อันนี้คือที่เห็นทรงแบบเนี้ยนะครับ คือปาดมาแล้วนะครับ แต่ว่าเวลาเราไปนั่งอ่ะคือมันก็ยังดูสูง แล้วก็เวลาเอาขาลงคือผมตัวสั้นนะ <laughs> ตัวเตี้ยนะครับ แล้วทีเนี้ยเวลาเอาขาลงเนี่ยคือเหมือนก็ยังไม่มั่นคงครับ ก็เลยไปสั่งเบาะมานะครับ เป็นเบาะเขาเรียกว่าอะไรดีเป็นเบาะซิ่งนะครับผมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวเบาะให้นะครับ ว่ามันมีความพิเศษยังไงนะตัวนี้นะ คืออันนี้ผมสั่งที่ร้านที่เขาทำมานะครับ แบบพิเศษเลยตัดตัดหมดเลยนะครับทำทุกอย่างเลยนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันว่าเป็นยังไง นี่เป็นเบาะเดิมนะ ก็เดี๋ยวผมจะลองรถลงนะครับ แล้วก็ลองคร่อมให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังเปลี่ยนเรามาดูกันว่าตอนที่เราเปลี่ยนแล้วเราไปนั่งเนี่ยนะครับสรีระเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับผมโอเคละยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวไงเราไปชมกันเลยนะครับผมนะครับครับก็เดี๋ยวผมนะจะเอารถลงก่อนนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองคร่อมดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรถเดิมๆ standard นะเดี๋ยวผมจะลองคร่อมดูนะครับ นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมคร่อมอยู่นะ อันนี้คือปาดปาดเบาะแล้วนะนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าปลายขาของผมนะครับ ยังเขย่งอยู่เลยนะ ยังแบบเขย่งแบบนี้อยู่เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าผมเปลี่ยนเบาะที่เป็นเบาะซิ่งแล้ว ย่นโครงทุกอย่างแล้วเนี่ย จะสามารถนั่งแล้วสรีระเราจะสามารถที่จะมั่นคงได้ไหมนะครับ อันนี้คือคือผมอะสูงประมาณร้อยหกสิบสอง ร้อยหกสิบห้านะ ไม่แน่ใจประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็เวลาเราคล่อมก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนกันดูนะครับผม โอเคครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องเปิดเบาะออกมาก่อนนะครับ เปิดเบาะมาปุ๊บเนี่ย ทีเนี้ยตัวใต้เบาะนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ ใต้เบาะนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่นะครับ จะเห็นว่าใต้เบาะนะครับเขาจะมีน็อตอยู่ตัวนึงนะ เดี๋ยวเราต้องถอดน็อตตัวนี้ออกมานะครับ ครับ โอเคครับ ก็เราทำการไขน็อตตัวนี้ออกมานะ นี่นะครับ ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนใส่ผมจะมาเทียบให้ดูด้วยนะว่าเบาะ standard เนี่ยกับเบาะที่เป็นเบาะแต่งเนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างนะครับ ครับ ตอนนี้เราแกะออกมาแล้วนะครับผมนะครับ ก็เราก็เปิดข้างบนนี้ออกมานะเนี่ยครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็ดึงยางนี้ออกมาด้วยนะครับมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะเนี่ยครับ มองดีๆนะมันจะมีเหมือนกับร่องเว้าๆนิดนึงนะให้เราเอาไขควงปากแบนนะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็งัดมันออกมานะครับ นี่ครับ นี่ก็คือแผ่นนะที่ปิดตัวโหนกของเบาะนะ ถอดออกมาแล้วแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้เราจะไม่ได้ใส่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวเบาะที่เป็นเบาะซิ่งเนี่ยเขาจะปาดจนเตี้ยเลยนะครับผมนะครับ ต่อมาเราก็มาเอาเบอร์สิบนะไขน็อต ตัวนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี้ออกนะครับผมนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเอาเบาะออกมาได้แล้วนะครับ อ่ะนี่ก็คือเอ่อบล็อกเบอร์สิบนะนะครับ เดี๋ยวเราเอามาไขนะครับ นี่ครับตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ นี่นะ ครับตอนนี้ถอดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวตัวเนี้ยนะครับผมเราต้องตัดนะตัดแบบนี้นะครับผมนะครับตัดตรงนี้ออกนะครับเพราะว่าเบาะซิ่งเนี่ยมันจะมันจะถูก ย่นโครงแล้วก็เหล็กมันจะมาอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เบาะนะว่าทำไมถึงต้องตัดนะครับผมนะครับ เราทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับที่เรากำลังมองกันอยู่นะที่ผมกำลังถืออยู่เนี่ยก็คือเป็นเบาะเดิมของเขานะครับจะเห็นได้ว่าเบาะเดิมเนี่ยโครงเนี่ยมันจะเว้าตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้เราใส่หมวกกันน็อกเข้าไปได้นะครับผมนะครับเขาจะเว้าตรงนี้โหนกขึ้นมาเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งอ่ะถึงแม้เราจะปาดนะครับ จะปาดให้มันบางขนาดไหนนะคือโหนกเนี่ยมันก็ยังขึ้นมาอยู่มันก็ยังคงความสูงอยู่นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเทียบโหนกให้ดูนะระหว่างโหนกอันนี้กับโหนกที่เป็นเบาะซิ่งนะครับ ครับนี่ก็คืออันที่เป็นเบาะซิ่งนะผมสั่งเป็นผ้าน้ำเงินเข้มมานะเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่ามันบางเฉียบเลยนะแล้วก็เป็นสองตอนด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูความหนาของโหนกนะครับ เนี่ยครับก็คือเป็นความหนาของโหนก ทั้งสองตัวนะเห็นไหม เห็นความหนาของโหนกไหมคือโหนกอันใหม่เนี่ยมันหายไปครึ่งนึงเลยนะเห็นไหมครับ ตัวข้างหลังเนี่ยก็คือบางเฉียบเลยนะครับผมนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันตัวในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะที่ผมบอกนะครับโอเคครับก็อันนี้ก็เป็นเบาะนะที่เราจะทำการใส่นะครับผมสาเหตุที่เราต้องตัดตัวเหล็กนะครับที่มันขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกนะก็คือว่าตรงนี้แหละครับเนี่ยตรงนี้ที่เขาย่นโครงนะครับเนี่ยตรงนี้เขาย่นโครงออกย่นโครงก็คือการตัดโครงตรงนี้ออกเพื่อให้เบาะมันเนี่ยมันเตี้ยลงมาอีกนะครับผมเนี่ยเขาย่นโครงหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะจะเหลือน็อตแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวโหนกข้างบนเนี่ยตรงนี้จะไม่ได้ใช้นะครับผมนะครับ เราก็ต้องตัดออกนะครับผมนะครับเพราะให้มันใส่กับอันนี้ได้นะตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะครับก็เวลาเราใส่อ่ะมันก็จะไม่ไปดันกับตรงนี้นะ นะครับครับก็ในส่วนของ เอ่อโครงนะครับตอนที่สองอันนี้ก็ย่นมาแล้วนะครับเนี่ย จะเห็นได้ว่าขอบเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับย่นมาหมดแล้วนะครับผมนะครับ เอ่อที่ผมบอกตอนต้นคลิปว่าไอ อันเนี้ยคือจริงๆแล้วที่ผมไปเลือกซื้อตามแอปเนี่ยหรือว่าตามที่ร้านเนี่ยผมจะเห็นอยู่สองแบบนะก็คือย่นตรงนี้นะครับ ย่นตรงนี้แต่ไม่ไม่ตัดตรงนี้ไม่ย่นตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือเอ่อย่นตรงนี้ไม่ย่นตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นทรงกระดานเรียบๆนะครับที่ผมเห็นเยอะๆก็คือเขาจะย่นแต่ตรงนี้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเบาะเทียบมาเบาะเทียบเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกนะครับแล้วเขาจะเอาโหนกออกไปแล้วระดับหนึ่งนะแต่อันนี้คือเอาโหนกของเบาะเทียบออกไปอีกนะครับเพื่อที่จะย่นให้มันเตี้ยลงไปอีกนะครับก็คือย่นทั้งตอนที่นั่งแล้วก็ตอนเอ่อตอนที่สองด้วยนะก็คือย่นทั้งสองตอนเลยตอนแรกกับตอนสองอันนี้นะครับผมนะครับก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้เลยนะ นี่สวยเลยเดี๋ยวเราลองเทียบกันดูก่อนนะครับ ครับก็เนี่ยครับผมเอามาเทียบให้ดูนะถ้าเราไม่ตัดตรงเนี้ยนะครับเวลาที่เราประกบเบาะลงไป ตรงโหนกเนี่ยมันไปดันกับแผ่นที่เราย่นนะเห็นไหม ฉะนั้นเนี่ยเราต้องตัดตรงนี้ออกนะครับเนี่ย ตัดตรงนี้ออกนะนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเลื่อยตัดออกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อเราตัดออกแล้วมาใส่แล้วมันจะสามารถใส่ได้ไหมนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ผมตัดเป็นแบบโค้งๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านฝั่งนี้ดีกว่านะ จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่นะ ก็คือตัดเป็นโค้งๆไปเลยนะนะครับ ก็มันก็จะออกมารูปทรงประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็คือตัดโหนกออกไปนะ ข้างบนพูดง่ายๆนะครับ เนี่ย ถ้าเราคว่ำลงมามันก็จะโค้งๆแบบนี้นะ เห็นไหมฮะ ก็จะโค้งๆไปเลยนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ลบคมนิดนึงนะครับ ผมแนะนำว่าขณะที่เราตัดเนี่ยไม่ควรใช้หินเจียนะครับ เพราะว่าถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เองนะ อันตรายนะครับ ก็ใจเย็นๆค่อยๆเลื่อยนะ เลื่อยเสร็จก็ตะไบแต่งนะครับผมนะครับ ก็จะออกมาทรงแบบนี้เลย เดี๋ยวลองเอาเบาะมาทาบดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็เอาไปทาบแบบนี้เลยนะครับ มันจะใส่ได้เหมือนเดิมแหละ เพียงแต่ว่าโหนกข้างบนมันไม่มีแค่นั้นเองนะครับ นะครับ ใส่เข้าไปก็ลงล็อกพอดีเลยนะ นะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ เนี่ย ใส่น็อตกลับไปเหมือนเดิม เนี่ยครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไขน็อตให้แน่นนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยทีเดียวนะ ตอนแรกคิดว่าจะเอาสีดำนะ นะครับ รถผมสีน้ำเงินนะ พอเอาสีน้ำเงินเข้มมามันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ สวยไปเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ นะครับ ก็จะเรียบๆไปกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ย อย่างนี้นะครับ นะครับ สวยเลยนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองคร่อมให้ดูนะ เนี่ยครับ ว่าคร่อมแล้วสรีระผมจะเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะไหมนะครับ โอ้เตี้ยกว่าเดิมเยอะเลยครับ สังเกตที่ขาผมครับ ขาผมลงเต็มพื้นเลยนะ เห็นไหม ครับ ตอนนี้ขาผมลงเต็ม เหยียบได้เต็มพื้นเลยนะ โอ้เตี้ยกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ เตี้ยกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมนะประมาณนี้เลย นะครับ อันนี้ก็คือเตี้ยลงมากว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เหยียบได้เต็มเท้ามากขึ้นนะ ทรงก็จะประมาณนี้เลยนะนะครับ สีน้ำเงินเข้มสวยดีนะครับ ตอนแรกก็จะเอาสีดำอยู่นะนะครับ ก็ลองดูนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่แบบกำลังหาวิธีการเปลี่ยนอยู่นะนะครับ ว่าเปลี่ยนยังไงอะไรยังไงนะครับผมนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้เป็น guideline ได้นะครับผมนะครับ ก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะ ยังไงฝากกดติดตามไว้สักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้ามีเทคนิคหรือว่าอะไรดีๆเนี่ยก็จะมาแชร์ให้ชมกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ